ข้อนี้สําคัญที่สุดก็คือคนที่มาจากนะบ้านเฮานะาหลายคนหรือว่าผู้ใดที่คิดจะมาเที่ยวแบบฮนะิมนะซโนวะเนาะต้องหู้จักข้อนี้เด้อคัน้นนี่พวกเจ้านี่เนาะแค่เอารถค่อยเคยมีพนักงานค่อยคนนึงเนาะเรามาให้เรียบรนะ้อยนะแหละแล้วเราล้มเพราะว่าเราบุหู้นะแล้วแขนเราหักหรือว่านะแค่แล้วก็ออกย้อนะเราล้มอยู่ซโนวนี่แหละฉะนั้นก่อนเขาไปเที่ยวฮิมะหรือซโนวเนาะบอกว่าอยู่ไม่ไการหรือ,อใส่ก็แล้วแต่หนึ่งต้องเป็นเกลบเด้อเกลบสองเสือ้อ สามมวกพวกนี้นะเขาต้องหูนะ้เนาะเพราะว่ามันบ่ได้มีเครื่องดีอยู่เมืองลา่มันจใช้บ่ไดนะ้มันต้องมีเครื่องเฉพาะอเจ้านี่คือเกิดเลยทีเดียนเกิบมันต้องมีเกินยางหิมนะโดยเฉพาะเนาะโอเคเวลาสโนโ่เน่ยมันมืนมืนเลยนี่นะพวกแกพวกเกเาได้ความเอาเคือ่นะคองแล้วเรื่องนี่ยครจะอุ้ยสบายดีเมื่อนี้เขายังอยู่ในช่วงของสโน่อยู่เนาะเมื่อนี้กิจกรรมเขามีสองสามยางเนาะเบิ้งว่าเสียทันบ่เมื่อนี้ก่อนอื่นมันจะเพื่อน่นนันทุกคนมีคำถามบ่หลังจาก หลังจากมันมีสโนมมาหลายล้านเห็นบ่ห่อเฮือนเดินดาวเขามันเต็มมัดเห็นบ่ลุกเห็นบ่ห่อเฮือนเดินดาวเาเห็นบ่เฮือนเ้ามันเต็มมัดเป็นเวลาลยทางยางเขาเห็นบ่ธรรมดารถอันนี้เป็นทางรถของใครอันนี้นะลุกแหมเช็คแคอย่างอันนี้เป็นทางรถเห็นบ่คอยต้องไปจอดรถที่พุ่นเห็นบ่แต่ว่าคอยไปบ่ได้ตอนนี้เห็นบ่ค้ำถามก็คือว่าน่นะและเขาเฮ็ดจังไดสิไปได้เห็นบ่คอยจะมาโซ่ให้เบิรงว่ามื่อนี้เขาให้จังใดสิไปได้เนาะธรรมดามันเถอะเขาต้องจ้างคน ต้องจ้างเขาจะมันดุดก็ได้เนาะแต่ว่านะ่นะดุดมันบ่ได้ถือแต่พวกเจ้าแค่ดุดสโนนี่นะน้อยๆสักนิดไปฮ้อนทน่นนะร้อยดอลลาร์โอเคร้อยดอลลาร์ค่าเขามาดุดในหยองได้แต่ว่าสื่อหลาคอยกับเฮ็ดเองเนาะบางที่คอยกับเฮ็ดเองแต่ว่าธรรมดาคอยกับมีจักมีจักตัวน้นอยๆนะดุดแต่ว่ามือนี้จักคอยมันเพย์คอยบริษัทมาปีนึ่งเราจักมันเพยเนาะฉันเอาคอยจะไปซื้อจักใหม่เวลาคอยไปซื้อจักเดี๋ยวคอยจะคอยจะเฮ็ดแต่หนะาคอยจะเฮ็ดคลิปวิดีโอให้พวกเจ้าเบิ่งอีกเด้อ แต่ว่ามื่อนี้ขอยังมาสาธิตให้พวกเจ้าเบิ่งว <laughs> ่าหน่อยนะนี่จะเห็นว่านี่นะส่วนเนาะส่วนคือส่วนเขาส่วนขี้สายหน่อว่ามันก็อยากอันน่ะแวกมาละแต่ตอนนี้ก็ต้องไปซื้อไหมเพราะกระเซ็นหล่นละอันบละอันนี้คอยคอยเฮ็ดแปลว่าเฉพาะเฉพาะเฉพาะยางไปได้ก่อนเพราะว่าคอยจอดรถสิพี่เห็นไหอันนี้มองๆจอดรถสีนี้อันนี้คอยจอดรถได้มองนี้เนาะเนาะแล้วคอยโบซาบันรถเข้าไปงั้นได้ไม่เดี๋ยวคอยอัดประตูรถก่อน โอเคซิมันนี่เนาะรคอยสิถาสาธิตแต่พวกเจ้าเบิเบ่งวนนะ่นเนี่ยคอยเฮ็ดคอยเฮ็ดหน่อยเดียวพอมันน่ะนะพอได้ยางเข้าเฮือนได้เนาะซิมาคำม close คำมมอมมอมี่ ให้ไปนี่เดิมพวกแกเดิมขันทั้งส้วนสซโน่เนาะขันผู้ใดม้านะนะม้าไม่ก่ายย้ำสซโน่นะขันบขคานนะไปส้วนสซโน่ตามมันนะฮะนี่นะขันนะเนเบอร์่คยเนาะเพื่อนบ้าน่คยนะจ้างไปบุดเดียวนึงสี่สิบห้าสิบตอนนี้เบาก็ได้พวกแกขันคนขันบขคานไดยบางที่คอยกับไปเฮ็ดแต่ข้าวไม่ได้เอาเงินออกบางที่คอยไปเฮ็ดแต่เราเราเงินผู้เฒ่านะค่อยไปเฮ็ดแต่เราแล้วบางที่เรากล่องเงินแต่ใคร กพอเให้เราฟรีๆ,ๆซืสอนะเพราะว่าใครที่ใครทีต่ตดเราเพราะเราผู้เฒ่าอันนี้เห็นบอนเมื่อนั้นน่ะเนเวอร์คอยงั้นหลังนี้นะเห็นไหมงั้นหลังนี้นะเมื่อตอนสนโนว์มาหลายๆเบอนเรามาดูดุดบ่แต่ว่าน่าค่อยนะค่อยบริเทตตอนสนโนว์มาหลายๆเพราะว่าอย่างนึ่งค่อยหนาวบอ สองมาแล้วนะนะท้าบุฮัว่ามันยังสีมาอีกบอลมนบอละ่ะฉันั่งคอยทามนาันเซาดีดีไปดิ่นบอกอากาศดีดี้อนๆมีนี่คอยจึงมาเฮ็ดเพราะว่าท้าบุนหนาวร้ายเห <laughs> ้นบ้านนี่นะคอยเฮ็ดเป็นทางให้น้อยๆไปก็มาไปต่อไง mấy bì dù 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 bên này dù dù phải dù nhang, phải hướng dù dù nó dù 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 là phải dù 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 นี่คือส่วนสวรานเนี่เราคือข้าอยู่สว่านกันบ่ข้าวยางตามเมกกันบ่เห็นบ่พวกเจ้าอันนี้สมมติสมมติถ้าเป็นนาข้าวยุ่านนายุสวรรค์บ่ข้าวยางไว้นานบ่คืออันบ่พวกเจ้าคืออยู่ในน่ะคืออยู่ในหนังน่ะเห็นบ่พวกเจ้าคือข้าอยู่ในเมกกันบ่ค่อยยางข้ายางอยู่ในเมกไป Thấy đó. Đó. mẹ nó Venu Embo gặp nga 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 xa nga nga cứ nga nga như nga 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 thế nga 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 In Thailand? Yeah. Hello? Hello from America. very really cold here. Like $600. Uh, okay. But but here's the thing. Don't buy a $200 one. Okay, okay. Because like we have a one and it's like a toy. And I hate it, you know. And you do it and it goes mm -hmm. it goes to show from here. they didn't answer the p h o e โอเคส่วนน่ะอันนี้มูข่ละมาอธิบายเพราะว่านะจบอกขบอกว่านั่นน่ะจักันน่ะจักอันนดุษนขมันเนาะแล้วน่ะมูมูเขาไปเบิ่งให้เพราะาบ่มีความรู้ด้านนี้มูข่เราถนัดด้านนี้เราไปเบิ่งข่เราบอกว่านั่นน่ะจักนะราคา900ดอลลาร์เนาะ900ดอลลาร์เรายังยังเือแต่เครื่องเดียวเพราะผู้ใดก็ผู้ใดก็ใด้อือฮึ โซนน่ะนะเพราะว่าน่ะนะผู้ค่อยมีสองกิจกรรมได้สิไอหนึ่งอ่ะนะบางที่ขั้นอ๋อโอเคอ่ามีขั้นคอยทันคอยสิไปเอาเครื่องจักกันนี่ให้พวกเจ้าเบิ้งเนาะแต่ขั้นคอยบทท่นว่าคอยใจมุ่งคอยไปเอาให้แล้วกันอ่ะนะคอยจะไปพาพวกเจ้าไปเบิ้งอันไหนหนึ่งเพราะว่าเนี่ยช่วงนี้มันช่วงโควิดเป็นหวนแล้วมันเจ้าขายเงินขายตึกนะหลายหมดละแล้วนี้ตึกตัวหนึ่งที่ขาเจ้าสิขายนะคอยจะไปคอยไปเบิ้งว่าเป็นตาซื้อบ่อยเนาะคอยจะไปพวกเจ้าเบิ้งว่าราคาเท่าไหร่เนาะโอเค so let's do that I give you the credit card ให้คุณบัตรอืมโอเคโอเคอันนี้นะแถวนั้นเด้อพวกเจ้าแถวหมู่บ้านที่คอยอยู่เด้อเห็นบอกคอยอยิงบอกเจ้าว่านะ่ะนะส่วนหลายคนที่มีเงินขยะเจ้าน่ะก็ไม่ได้หมายถึงว่าคอยมีเงินนะแต่ว่านะ่ะพอเรา,าเนี่ยเราคอยมีธุรกิจอยู่แถวนี้เราคอยก็เลยอยู่จำเป็นต้องได้อยู่แถวนี้นะเห็นบอกคนที่มีเงินขายะสีอยู่ยแบบนี้เด้อพวกเจ้าเด้อเห็นบอกขาเจ้าสีอยู่ยแบบห่างๆกันเลยเฮือนเฮือนไปเฮือนนั้นเฮือนแบบว่าน่ะน,น,นะมันมี เดินบ้านมันมีอย่างเงี้ยมันอ่าให้บ้านนะคอ่อยอ่นหลังหลังจากสโนุนแล้วสองสามมื้อสินะหลังจา,ากแดดมันออกมานี่บอลเหมันก็บวนนาวหลายปะนไน่ยพวกแกกับผู้ดีมวนเนาะแต่ว่าก็ยังเย็นอยู่ค่อยแกนุ่งแบบนบบโบโบนุ่งแบบนานาหลายก็ได้ตอนทาทาสมมติท่าโบได้ออกมาอยู่นอกโดนนะนะฉะนั้นอ่าหลังจากค่อยกวดสโนุนแล้วบ่ค่อยสิพาพวกเจ้าไปอ่าไปซื้อเกลือเนาะพวกเจ้าสิถามบาเานะา่เวลาโนัเนน่ยเวลาสนุนเน่ยมันมืนมืดได้นี่นะพวกเจ้าเห็นบ่มืนมืดบ่ มันเป็นน้ำก้อนในบ่ละฉะนั้นพวกเจ้าสิอยากคู่ให้ใจไหนค้นไม่กล้าค่ะจริงิมบวล้มมันบ่ละาขวัญสิพาพวกเจ้าไปซื้อเกลือเขาจะใส่เกลือเด้อใส่เกลือแล้วจึงบวกล้นค้นพลาดล้มันนะพวกเจ้าโอเคเดี๋ยวขวัญศิโซ่จะเบิ่งไป let's go มโอเคอ่าเศาสิไปกันเลยเด้ออ่าัำศิษสิไปซื้อเกลือเนาะเห็นไ่มพวกเจ้าจื้อไว้เด้นคันเวลามองในมันเนี่ยนะมึนๆทนาเอาเกลือใส่เด้อพวกเจ้าเกลือแต่ว่าบมเป็นอันนี้เกลือนี้บมเป็นเกลือกินได้เกลือแบบเขาจะใส่อะนะ ไส่หม่องบ่อยมันมือ่โดยเฉพาะนะเขาจะผลิตออกมาแบบแบบนั่นเด้อแบบเกลือแบบเกลือที่เทาบุได้ใส่กลิ่นนะนะขอยคิดว่านะ่ะอ่ะแม็กเบนโน่นเหรอ okay. หอยู่นนเช็คเอฟเวอร์ตี้เห็นบอลหนทางก็สิมือ่มือ่ในพวกเจ้าแต่ว่าเห็นบอลไปอย่างคือรถคือแลนได้ไม่รูนะ้ย้อนมาอ่ะนะย้อนมาหมู่บ้านนะ่ะทุกๆหมู่บ้านต้องเขาจะมีเงินเด้อเบนบอลเวลาเขาอยู่บ้านนะ่ะเขาต้องได้เสียงเงินในบ้านเวลามและเงินท่านนะเวลายามเช่นนี่นะพวกพวกบ้านเนี่ยนะ พวกบ้านพวกเมืองนะอเนี่ยขาจะสิมาใส่เกลือใส่ยอย่างนี้แหละเพราะเขาเสียแท็กกนะับขาเจ้าแล้วขาเจ้าก็ต้อตงเบิงแยงเขานะอยู่ไม่การเป็นไม่ได้วันมี้เอาเงินเขาไปเลยไนดะ้ <c oughs> พอคอยกันมาสิไปซื้อเกลือได้พวกเจ้าอันนี้แบบชีวิตชีวิตอนะกิจกรรมค่อยไอกิจวัตรประจำวันค่อยเนาะแต่ละมือมันก็สิทรับส่นวุ่นวายไปนี่แหละไปกันด้วยทำน้อยโอ้จะแมนเลนด์ไว้พวกนี้ เห็นม่้รถคอยมันอะนะรถคอยมันแรงไปยังออกเพราะว่านะรถตัวนี้มันแรงแต่ตีนหน้าเด้มันเลยแบบอย่างก็มันพันพัน,พ,นพันนะนะโอเคอันนี้นะคอยกำลังไปซื้อเกลือเด้อพวกเจ้าหนุนทางไปซื้อเกลือด้วเด้อเห็นม่้เบิ้งนะผู้เขา่าปลาไม้ใครจำมั้งามงามแบบเก่าใกล้สีหอดแหละมันอยู่ยใกล้มันอยู่ยใ,ใกล้ใใกลเฮือนข่อยนะอยู่หนะมู่บ้านข่อยนี่แหละ อันนี้พวกเจ้าเบิงมันคือเป็นแบบบ้านนอกอย่างเช่นเวลาอันนี้โบว์เป็นบ้านนอกเด้ออันนี้แม่ว like anyway. ่านนะจื model, ushi, ้อไว้คันเป็นลักษณะแบบนี้มันคนคนค่อนข้างคนที่ค่อนข้างกับจะมีเงินกับจะาชิยู่ลักษณะแบบนี้เดี๋ยพวกเจ้าเด้อแบบมันบ้ได้ทรัพย์สินวุ่นวายอะนะแต่ใครพวกเจ้าเบิงปลาเบิงเขาเนาะพวกเจ้าเบิงสโนสั่างไปเลยฮอตแล้วบอลนะนะซื้อเกลือใครเด้อเลยฮอดแล้วพวกเจ้า กำลังเลี้ยวรถเข้าอ๋อนี่แหละมึงซื้อเกลือนรอแก่ในห้านมันไม่ผมพูดอะไรเกีับซื้อเกลือมาถึงบอกพวกเจ้า เห็นว่าเด็กเห็นว่าเด็กน้อยได้อย่างขาเจ้ามาเอาเกลือขาเจ้าก็มาซื้อเกลือกันน้ำนี่นี่เกลือเกลือได้ขายดีแล้วน้ำนี่นะโอเคไปกันเลยเ้าไปซื้อเกลือกันห้ามกันทเป็นประมาณนี้หละเนาะพอว่าใครเข้ามาเลยมาซื้ออันนี้มันห้นเขาจ้าขายเครื่องแบบลักษณะแบบขายเครื่องก็สร้างนะพวก้าเห็นปะ นี่นก็ตรมีอันนี้อะจักจักกันคือเจ้ายิงอันนั้นนะนยิงอันจักอัดซีอ่ะนะพวกเจ้าแต่ว่าคอยมาซื้อเกลือเนะาะขอมาได้มาซื้อจักมาหนิเห็นไหมซิแม่ซิเก็ตรเป็นประมาณนี้เด้ตอนนี้มันห,ห้านขายเครื่องก็สร้างนะพวกเจ้า โอเคพวกเจ้าได้วความเอาเกลือแล้วด้วยเนี่ยขย่๊วขย่๊วขย่๊วขายเกลือแม้ทางกิโลทางกิโล <laughs> อยู่กับปุ๊บเกือบ <c ười> ตายไปทีนี้เท่าพวกเจ้าใครจะเอาเกลือไปห้อยกันได้ปีนี้นะ l e เจ้า thank you so much Jimmy ใครจะเอาเกลือไปห้อยกันพวกเจ้าเ, <c ười> เ,เมืเ่อกี้ข่อยเกือบล้มเห็นเปล่เห็นบ่พวกเจ้าอันไหน หลังจากเขาไปซื้อมาเราเขาต้องมาใส่ที่ทำไมเขาต้องใส่หมองนี้เราพวกเจ้าหยุ่งไม่ก่านะคันสมมุติว่าน่ะสมมุติเขามาล้มอยู่ไหนบอกล้มอยู่บนเฮือนเขาอะนะเขาได้อ่านะเขาต้องได้เสี่ยงเงินและวสู้เขาได้สมมุติเขาพิการที่เขาต้องได้เลี้ยงเขาตลอดชีวิต เสียงเงินเป็น,ทนเท่าไรพ่อแหละแต่พอสัานะน่นนะเฮือนเขาสถานที่เฮือนเขานี่เขาต้องได้รับปิดสอบเนาะผู้ใดมาล้มก็ยาก่าเขาต้องได้เสียงเงินในเขาสั้นนะกนเขาต้องบอกให้ให้บอกให้ในเขาล้มเมืม่อไพวกแกอันนี้นะจนว่านี่ยน,นะมันหิมะมันมาหลายอันนี้จนเพลมาเลยเกือเส้นอย่างไรพวกแกอันนี้แหละ เห็นบ่เกลือเป็นนี่นะโมเมนเกลือกินเด้อพวกเจ้าเห็นบ่เม็ดน่าจะเป็นแบบนี้เพื่อบุ่ให้ไต่คนล้มเลยนี่เด้อกันมือเน,นี่ยน,นะโอ้โหเห็นบ่กใครเกือบล้มเอาเกือบล้มเกอาอมันบ่ามองนี้ต้องใส่หลาย,ลายนึงเพราะมันเนี่ยนะน้ำแข็ง โอเคสำหรับคลิปนี้กับซีมีเท่านี้เนาะขั้นไ่ยมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครเด้วพวการเดอโอเคโอเคอ่าขอบคุณควาใจหลายเด้อแล้วเจอกันไหมเด้อขอบใจหลายๆบาย